ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก บิดเบือนขบวนการยุติธรรมก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับที่คุณอัจฉริยะนะครับอาจารย์ปานเทพออกมาคุณเอกราชออกมานะครับคุณหมอธวัชชัยออกมาแต่ละคนออกมาตอนนี้นะครับและที่คุณอัจฉริยะไปร้องเนี่ยมันคือการที่มีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับถ้าไม่มีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมเนี่ยมันก็จะทำให้นะครับเกิดปัญหาอย่างแน่นอนนะครับหรือที่เขาเรียกว่าเอาหลักง่ายๆว่าวันนี้มีการนะครับ ในการทำสำนวนเนี่ยนะครับในการทำสำนวนเนี่ยเอาหลักฐานข้อมูลต่างๆเนี่ย เข้าไปในสำนวนไม่ครบหรือเปล่านะครับไม่ครบหรือเปล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในการทำสำนวนจริงๆแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการทำสำนวนต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะครับที่อยู่ในเกิดเหตุสถานการณ์ที่เกิดเหตุเนี่ยรวบรวมเข้าสำนวนหรือเปล่านะครับรวบรวมทุกอย่างเนี่ยเข้าสำนวนเมื่อรวบรวมเข้าสำนวนแล้วนะครับก็มาพิจารณาว่าจะดำเนินคดีในข้อหาไหนหรือเปล่าแต่วันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับใช้วิธีการที่เอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้หรือเปล่าไม่เอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้หรือเปล่ามันจึงเป็นการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมหรือเปล่านะเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะเอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้ไม่เอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้จะแต่งสำนวนไปแบบไหนก็ได้จะแต่งสำนวนไปยังไงก็ได้เพื่อช่วยเหลือใครก็ได้หรือช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองก็ได้หรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจก็ต้องทำการพิสูจน์กันเพราะตอนนี้คุณอัจฉริยะไปฟ้อง ดี เอส ไอ ไปร้องทาง ดี เอส ไอ ว่ามีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมก็คงจะต้องรอดูนะครับว่าผลสรุปจะเป็นยังไงผลสรุปจะเป็นแบบไหนมีการบิดเบือนจริงหรือเปล่านะครับแต่ข้อมูลต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันมีข้อพิรุธมากมายคำถามคือประชาชนเห็นหลายๆคนเห็นหลายๆคนตั้งคำถามแต่ทำไมเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนไม่เห็นหรือไม่รู้หรือจริงๆแล้วรู้แต่ไม่สนใจนะครับ รู้แต่ไม่สนใจเพราะต้องการให้สำนวนเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการหรือเปล่าครับคดีหลักของน้องแตงโมนั้นเป็นคดีที่ดำเนินการฟ้องโดยนางพนิดาศิรยุทธโยธินผู้เป็นแม่และอัยการซึ่งข้อหาหลักคือการกระทำอันเป็นประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ที่ทีมจำลองเหตุการณ์การตกเรือครั้งนี้เป้าหมายที่ยื่นเรื่องต่อนะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้กรมสอบสวนคดีพิเศษทำการสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงว่าขบวนการดำเนินคดีเกี่ยวกับการเสียชีวิตของนางสาวภัทรดาภัทรวีรพงษ์เนี่ย หรือว่าน้องแตงโมเนี่ยมีพฤติกรรมที่เป็นเงื่อนงำต้องสงสัยมีเหตุให้เชื่อได้ว่าอาจมีกลุ่มบุคคลหลายฝ่ายร่วมกันเนี่ยบิดเบือนขบวนการยุติธรรมทางอาญาโดยมิชอบด้วยกฎหมายเพื่อช่วยเหลือบุคคลอื่นให้ไม่ต้องรับโทษทางอาญาหรือว่ารับโทษได้น้อยลงหรือไม่เชื่อว่าทุกคนคงทราบดีว่าคดีนี้ยากนะพยานทั้งหมดนะครับถูกจำกัดเอาไว้ที่ห้าคนบนเรือเท่านั้นดังนั้นจึงต้องตรวจสอบพยานหลักฐานที่นำมาใช้อ้างอิงว่าถูกต้องหรือสร้างขึ้นมาใหม่เชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายๆกรณีที่กำลังตรวจสอบกันอยู่ขณะที่ญาติของผู้เสียหายเองเนี่ยค่อนข้างพอใจกับข้อเสนอที่มีการเยียวยาจากฝ่ายจำเลย ตอนนี้ต้องฝากความหวังไว้ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหากพิสูจน์ได้ว่านะครับพยานและหลักฐานที่ได้ดำเนินการไปแล้วเป็นเท็จเรื่องนี้อาจจะต้องกลับมาพิจารณากันใหม่และโอกาสที่จะพลิกจากเสียชีวิตจากการประมาทเป็นหรือเป็นอุบัติเหตุเนี่ยอาจจะลุกลามกลายเป็นฆาตกรรมก็เป็นไปได้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องรอการพิสูจน์นะครับต้องรอการพิสูจน์แต่ตอนนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์แล้วก็มีเอาข้อมูลออกมา โดยเฉพาะประเด็นที่ว่านะครับเอ๊ะถ้าน้องแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือตั้งแต่เวลา ยี่สิบจุดสามหก แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้อยู่บนเรือแล้วคนเหล่านี้นะครับยังไปถ่ายรูปไปชมวิวไปอย่างงู้นอย่างนี้แล้วมามันเพราะอะไรนะมันมีข้อพิรุธมันมีข้อสังเกตเยอะแยะมากมายมันเกิดจากอะไรแน่และก็อย่างที่บอกนะครับว่าคดีนี้นะครับถ้าเกิดว่าทางญาติของผู้เสียหายเนี่ยนะครับจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอะไรให้ถึงที่สุดเนี่ยนะครับมันก็จะง่ายกว่านี้หรือเปล่าในการพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างแต่ในเมื่ออ่าเขาเรียกว่าญาติของฝ่ายผู้เสียหายหรือญาติของน้องแตงโมเองเนี่ยพอใจกับการเยียวยาแล้วเมื่อพอใจกับการเยียวยาแล้วทุกอย่างมันก็เลยยากขึ้นหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้สมมตินะครับสมมติว่ามันมีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมจริงๆนะครับแล้วนะครับพยานหลักฐานต่างๆนั้นนะเป็นการหนึ่งก็คืออาจจะเป็นหลักฐานเท็จ นะครับถ้าเป็นหลักฐานเท็จนี่โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่โตหรือถ้ามันไม่ใช่เป็นหลักฐานเท็จล่ะ มันเป็นหลักฐานที่เป็นหลักฐานจริงแหละแต่เลือกเอาหลักฐานบางส่วนเข้าสำนวนเพื่อให้นะครับคดีนี้ออกมาเป็นคดีประมาทเท่านั้น เป็นหลักฐานจริงนะครับไม่ใช่หลักฐานเท็จเป็นหลักฐานจริงนะครับแต่เป็นหลักฐานที่เลือกที่จะเอาอันนี้เข้าสำนวนอันนี้เข้าสำนวนอันนี้เข้าสำนวนเพื่อให้นะครับสำนวนนี้เป็นการประมาทเพื่อไม่ให้สำนวนนี้เป็นนะครับข้อหาอื่น ข้อหาอื่นโดยที่ไม่เอาหลักฐานอื่นเข้าเอาแต่หลักฐานที่เป็นประมาทเข้ามาโอ้โหอันนี้ก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นไงอย่างที่บอกว่าคดีน้องแตงโมนะครับเป็นคดีที่เรียกว่านะครับอาจจะเป็นคดีตัวอย่างเลยหรือเปล่าหรือเป็นคดีที่ทำให้เราเห็นขบวนการยุติธรรมอีกด้านหนึ่งนะครับที่คนสงสัยมาเยอะแยะมากมายแต่ไม่มีหลักฐานหรือเปล่าต้องติดตามครับเรื่องนี้นักรบไม้กระดกรายงาน